นี่ทุกคนมาเบิ่งของสดเนาะที่เราซื้อมาให้นี่ มีหมูโลนึงกับปลาปลาทูโลนึงนะอยู่นี่เขาเจ้าขายปลาทูแบบนี้ได้บ่ได้มันขายปลาทูเข่งเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่เขาเจ้าเสียมานึ่งก่อนเนาะแล้วเป็นปลาทูเข่งแต่อยู่นี่ฮะเพิ่นเพิ่นขายแบบปลานี่เลยปลาสดเลยปลาทูแบบนี้เลยเอาบัดนี้สิให้เพิ่นถนอมอาหารให้เบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดหมูมาเพราะว่าแนวกินกันเหลือเฟือแล้วเนาะ
โดย
บัดนี้เจ้าไปซื้อข้าวเจ้าเอามาจากไหนบัดนี้ใส่ท้ายจักรยานมาเหรอ
ใส่จักรยานมาเลย
ป้าเป่าใหญ่ปะนะฮะใส่ท้ายมาเลย
โดย บ่ใส่ซื้อทื่อน้อยเอาเทื่อสิบโลยี่สิบโล
เฮ้ อ๋อซื้อเท่าไหร่สิบโลสามโลพัด
โดยโดย โดยโดยโดย
พัดแปดแสน
ตัวหัน
คือว่าจะไปซื้อเป็นเป้าสะ
ซื้อ เป็นเป้าเลยเขาบ่ส่งให้
เขาบ่ส่งให้
โดยโดย
จักรยานก็มาบ่ได้เหรอ
บ่ได้
มันหนักโพด
โดย
อ๋อจ้างคนอื่นไปก็บ่ได้ติซื้อเป็นเปาแล้วมันจังถูกไปซื้อเท่าละโลสองโลมันก็แพงแล้ว
ซื้อเป็นเป้าแล้วมัน
อืม
นั่งกุมเลยนั่ง
มันบ่ถูกฟังหรือเปล่าอ๋อมันคือจังไดมันหนักมันหนักอันนั้นโพดอนอันนี้ฮะ
อือฮะกลมกลับเลยสตาร์ทเลย
อ๋อจับเพิ่นจับเพิ่นสิซอยกันเฮาก็ฟังภาษาเพิ่นบ่รู้เรื่องเพิ่นก็คุยกันอยู่สองสามคนเพิ่น
อันเอาพี่ ฮะ
หมาน้อยจักตัวหมาน้อยเจ้าสาม
เออ สาม
สามตัว
โดย
กวนก็หมาน้อยนี่ก็ได้เพราะมันบ่มีบ่อนอยู่ไงเสะเสะ
เสียงนะพี่เพื่อโดย
เจ้าฝนจังเลยนะคือฝนทั้งหน้าทั้งทางหลัง
เมียคนนะ
เออเมียฝน
โดยโดย
<laughs> เมียฝนผัวเลยนะเนาะตีหมาไปด้วยฮะเอาออกมาออกไปด้วย
โอเคจ้าโอเคป้อง
อืมบ่อนขังมาแล้วขังในท่อนั้นเนาะ
โดย
อืมเพิ่นตากไว้ไปขอเข้าในไทยบ้าน
โดยโดย
เอาหยังไปแลกบัดยามนี่
ไม่งาม
เอาไม้งาม
โดย
ไม้งามแบบใด
ไม่แก่นคูนหมูไม่งามโดยโดย
ไม้แก่นคูน อ๋อเอาไปแลกได้เบิดปีเลยเหรอ
โดยโดยโดยแต่อยู่นี่แหละ
อ๋อ
แต่เอาเมียอยู่นี่แหละ
อ๋อ
บ่มีนาเฮ็ดนามาถึกนี่
นามันถึกแต่ก็
ถึกฝนตกนี่
ฮะ
ถึกนี่เขาทมนี่เขาทมดิน
อ๋อเขาถมไปฮอดถมนาเจ้าพร้อมเหรอ
โดย
ฮะคือให้เขาถมซะ
อ๋อหมดแต่ทนซองเนาะ
เฮ็ดเทิร์นสองเขาคือมาถมได้สะ เจ้าให้ถมเหรอ
ไผให้ถมถึกหมดแล้วบ่แม่นถึกผู้เดียว
อ๋อแต่ก่อนนาเจ้าเหรอนี่
โดยโดย
ฮ่าของข้าเจ้าคือบ่ได้ถมไปสะอันนี้มันคือถมไปหลายแท้
จักเลย
เออ
ตอนนั้นก็บ่ถม
ทางนั้นเขาบ่ถมเจ้าบ่ได้มาเบิ่งยามเขาถมบ่
บ่เลย
อ่าเดี๋ยวมันถม
น้าบ่าวมันมา
ฮะ
น้าบ่าวเมียหันมา
มาเบิ่งหา
โดยโดย
ถมก่อนซุมเจ้าสิมาอยู่นี่เหรอ
โดย
โอ้ยมันถมแต่สมัยพู้นเนาะเจ้าก็ยังบ่มาเอาแต่ก่อนก็ได้
โดย มานะเพชร
มาอยู่แล้ว
โดย
หาก็คือให้เขาถมไปฮอดนาเจ้าของบัดนี้ถมเบิดนาเลยเหรอ
หมดแล้วแหละ
บ่มีฮอดนาเฮ็ดบัดนี้
โดยโดย
โอ้ยก็ ปลูกผักปลูกมีแล้วผักค่อยเอามาให้หั่นเป็นจังได๋ล่ะปลูก
ปลูกทั้งน้ำแห้งแหละพุ่นแหละยามพ่นพุ่นก็ปลูก
อ๋อยามนี้หายังบ่ได้ปลูกเหรอหรือปลูกไปแล้ว
โดย ยัง
ยังบ่ปลูกเลย
โดยเลย
อ๋อถ้ายามฝนพู
เออ
ถ้ายามฝนมันก็สิเป็นหรอ
น้ำแห้งเลย น้ำแห้ง
เจ้าพาให้เขาขุดตื้นโพดเฮ้ย ถ้าถ้ามันถ้าน้ำมันมันฮ้อนมันสิบ่ติดกระทะเห็นเหรอมันบ่มีมันบ่ติดกระทะเลย เออ ใส่เกลือ ว่า ใส่เกลือเกลือนี่บ่เค็มบ่เกลือนี่
เข็มมันแห้งครับ
แห้งคักแห้งเค็มแห้งคักอ๋อ
โดย โดยโดย
กินกับข้าวแซ่บเลย
โดย
เจ้าใส่นั่นแหละแม่ใส่รสดีฮะซองสีเขียวๆฮะ เออนั่นแหละ ใส่แป้งนัวก่อนเนาะ
โดย
รสดีเขาใส่อย่างปกติ
ใช่
เออใส่รสดีฮะนำมันสีนัวขึ้นเห็นเนาะอันนั้นนะ รสดีรสดีสีเขียวๆนะเออ ใส่ลองเบิ่งดูพี่พี่ค่อยจีให้ผู้ทั้งผู้ อืม เจ้าหาขวดมาใส่เด้อ
โดยโดย
จ้ำกินกระแซ่บอันนี้ฮะ
นี่นะ
เออ
บ่เคยเด้
หามักขามมาจ้ำกินเบิ่ง แซ่บแท้ กะปิเวียดฮะซุมเจ้ากินยอ
กินมัน
เบิดล่ะ
โดยโดย
แซ่บ
แซ่บ
กินจังได
จำ
จ้ำกินกับข้าวเหรอ
เอาคอโดยโดย
ป้าจ้ำกินกับข้าวเลยเอาอย่างมาให้กินกับข้าวได้เบิด
โดย
มื้อหน้าซื้อมาใหม่
อืมมือใหม่จังสิ หามาให้ใหม่ มื้อนี่สิแวะซื้อเข้ามาขาดเรื่องอย่างสิ เอามาให้กะปิเวียดก็มากติ
โดย
เออเจ้าใส่อันน่ะบ่มีกระเทียมเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ถ้ามีผักเทียมนี่
เออเตรียมนะนะ
ฮะ
นี่ก็
ห่าน มีเหรอเบิด
หมดแล้ว นี่ก็หมด
ไปซื้ออยู่ไส
พุ่นละหันเวียดพุ่นละ
หานเวียดทางหน้าผู้
โดยโดย
แม่นไผไปซื้อเพิ่นนี่
เพื่อนนะไปซื้อ
อ๋อ ซื้อมาเท่าไหร่เท่าไหร่
ถือละหัว
เท่าละหัว
โดยโดย
อ๋อ เท่าละหัว
โดย หัวสองพัน
หัวเท่าไหร่
สองพัน
อ๋อไปบัดนี้เจ้าขี่รถจักรยานออกไปท่าอยู่ฮานเวียดเด้อไอ้สิไปซื้อให้ไป
บ่น่าเอาไปเรียนเวียดตุนตัง
ไปท่าอยู่ฮะ เออขี่จักรยาน
กิโลเทปกี่กิโลเทปเนี่ย เออ
เป็นหยัง
สิฟ้าไปเปงให้มันก็
เออเอาเสร็จแล้วจังอันนั้นเดี๋ยวสิไปซื้อให้สิไปซื้อ อันนั้นมาให้ก่อนให้เพื่อนเอาเข้ามาให้ก่อนหะนะ
ฮะ
สิไปซื้ออยู่ฮานเวียดนี่เด้อ
โดยโดย
เออสิซื้อ อันนั้นให้ผู้สาว อืม พาเพิ่นก็เข้าขนาดเนาะ
โดย
มันจังสิได้ล้างถ้วยล้างจานให้มันได้สะอาด น้ำไซนี่ก็ไปเอาเอามาจากผู้สร้างโยกผู้อ๋อ บ่มีล้อเนาะถ้ามีล้อนี่แต่สิดีเนาะ
โดยโดย
ล้อนี่เท่าใดล้อนี่
จักเท่าใดจักเอ่อเคยซื้อได้
ล้อยูหั่นเหรอ
โดย
โอ้มันน่าจะประมาณ สองล้านพู้นละวะเนาะ
โดย
น่าประมาณถ้าบ้านเท่ากับสามพันสองสามพันไปเนาะสองสามพัน ถ้าก็ประมาณสองล้านนี่แหละ พัดพบกเคยมี ถ้าในอนาคต ถ้ามีคนอยาก ซอยซื้อล้อกับเพิ่นก็สิได้ย่างได้สบายเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าผัดคนสิลักอยู่บ่
บ่มีใครรัก
แบบยามเจ้าไปจอดไว้ข้างทางนี่
บ่แล้ว
แบบยามเจ้าไปหาหอยนี่เจ้าไปจอดไว้ข้างทางนี่
บ่มีใครรักดอก
บ่มีใครลักดอกติ
กลางเว้นนะ กลางคืนนี่เขารักแท้
ห่าน
กลางเว้นที่บ่มี
อ๋อกลางเว้นบ่มี
โดยโดย
ว่าบักเขาขึ้นรถจักรไปเลยเด้ค่ะเอามาเบิ่งดูมาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อน
โอ้ไปฮะ
เออ นี่โลนึงได้ประมาณนี้ทุกคนตอนหนาเห็นเนาะ
โดยโดยโดย
เอาตากวันนี้ มื้ออื่นก็ได้เก็บแล้วหรือว่าตากจักแดดนี่
มันแห้งพุ่นละ
มันแห้งหาจักแดด
สองสามเด็ด
สองสามแดดอ๋อมันสิได้เก็บไว้นานเนาะ
โดยโดย โดย
อันนี้ก็สิได้เก็บไว้กินนาน นี่ทุกคนเบิ่งผู้สาวเพิ่น อ่านหนังสือ
อ่านคือกับกลุ่มห้อง
เออนี่มาเอามาเบิ่งวิถีชีวิตพ่อเฮียงเพิ่น